สร้างเงิน หนึ่งล้านบาท จากเงิน 36,000 บาท ภายใน สอง ปี ทำยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ครูขวัญก็อยู่สถานที่ที่แปลกหูแปลกตาไปสักนิดนึงนะคะ อยู่ที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนพระรามเก้าที่กรุงเทพนะคะ ก็มาในงานสัมมนางานหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวไว้ค่อยบอกวันหลังเนาะ อ่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมาในคลิปของวิธีการสร้างเงิน อ่า หนึ่งล้านบาทจากเงิน 36,000 บาทค่ะ อ่า ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องทำให้เงินเนี่ยงอกเงยโดยการทำกำไรจากเงินต้น สามหมื่นหกพัน บาทเนี่ยนะคะ เดือนละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นหกพัน บาทเป็นเท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณ อ่า สี่พัน กว่าบาทใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็ไปทบ สามหมื่นหกพัน บาท ก็จะเป็น อ่า ประมาณ สี่หมื่น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เป็นดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆนะ อ่ะ เชื่อไหมคะว่าผ่านไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่า สอง ปีนะคะ เงินต้น สามหมื่นหกพัน บาทนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นเงิน หนึ่ง ล้านกว่าบาทนะคะ อ่ะ ไม่เชื่อลองกลับไปคำนวณโดยเครื่องคิดเลขดูนะคะ อืม ส่วนรายละเอียดทุกอย่างที่ครูขวัญอัดคลิปมา สาม สี่ ห้า วันก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี ที่สองนะคะ อ่ะ โอเค แล้ววันนี้ไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ